ผลงานการประกวดในกิจกรรม หนึ่งสี่หนึ่งสี่ Plus Contest ครั้งที่ สอง Blind Content Creator มาเป็นนักสร้างสื่อดีมีคุณภาพกัน
สวัสดีครับวันนี้มาพบกับผมเอิร์ธมิสเตอร์คู วันนี้ผมจะมาพูดเกี่ยวกับเรื่อง สมุนไพรมหัศจรรย์กัญชา อ่าผมเอาความรู้มาฝากเพื่อนๆนะครับเดี๋ยวเราไปฟังกันเลย และในปัจจุบันนี้อ่าตั้งแต่ประเทศไทยของเราปลดล็อกอ่ากฎหมายกัญชา มันก็ทำให้พวกเราบุคคลทั่วไปสนใจในเจ้าตัวกัญชามากขึ้น ซึ่งก็ได้นำเอามาใช้หลากหลายวิธี ไม่ว่าจะเป็นทางการแพทย์ ทางโภชนาการ อย่างที่ผมเคยเห็นเลยนะครับ ก็จะเป็นพวก เครื่องดื่มที่ผสมจากเจ้าตัวกัญชา แล้วก็คุกกี้กัญชา เยลลี่กัญชาก็มี อ๋อแล้วก็มีอีกหลากหลายอย่างเลย เขาได้นำเอาผลผลิต จากเจ้าตัวต้น ไม่ว่าจะเป็นใบที่เอามาประกอบอาหาร เจ้าตัวดอกนะครับเอาไปทำยา แล้วก็เจ้าตัวเมล็ดเอาไปขยายพันธุ์เมื่อนำเอามาใช้ เรามาพูดถึงสายพันธุ์ของเจ้าตัวต้นกัญชา ดีกว่านะครับ มันก็จะมีสามสายพันธุ์ใหญ่ๆสายพันธุ์แรก เป็นสายพันธุ์อินดิก้า ซึ่งมันก็จะออกฤทธิ์ออกไปในแนวทำให้ง่วง ทำให้สงบ เอาใช้ในการพักผ่อน สายพันธุ์ที่สองก็คือสายพันธุ์ซาติวา ซึ่งมันก็จะออกฤทธิ์ไปในแนวแบบ ทำให้ตื่นตัว สมองโลดแล่นนะครับ ความคิดสร้างสรรค์ อะไรประมาณนี้ ส่วนสายพันธุ์ที่สาม มันคือเจ้าตัวไฮบริด มันจะเป็นลูกผสมระหว่างอินดิก้ากับซาติวานะครับ มันแล้วแต่ว่ามันจะไปทางไหนมากกว่ากันนะครับ ระหว่างอินดิก้ากับซาติวานะครับ ทั้งนี้ทั้งนั้นมันก็ขึ้นอยู่กับการที่เรานำมาใช้ด้วยนะครับ ถ้าเกิดเราใช้มากจนเกินไป มันก็จะส่งผล ไม่ดีต่อร่างกาย ต้องศึกษาข้อมูลกันดีๆ มันเคยมีข่าวออกมา ช่วงระยะหนึ่งนะครับ ว่ามีคนใช้ เกินขนาด จนแบบว่า โอเวอร์โดสนะครับ ช็อกจนแบบว่าต้องหามเข้าโรงพยาบาลกันเลย เพราะว่าในตัวเจ้ากัญชา มันจะมีอยู่สารหนึ่งนะ ที่ทำให้มึนเมา มันชื่อว่าสาร ที เอช ซี นะครับ ถ้าใช้มากเกินไปมันก็จะทำให้ช็อกได้เลย ส่วนสารที่มีประโยชน์ต่อร่างกายมันก็มี มันชื่อว่าสาร ซี บี ดี ที่ใช้ในการทางแพทย์เอาไว้รักษาโรคอะไรพวกนี้ ก็จบไปแล้วนะครับ เรื่องน่ารู้ที่ผมเอามาฝากเพื่อนๆในวันนี้ เดี๋ยวครั้งหน้าจะมีเรื่องอะไรที่ผมจะมาเล่าเพื่อนๆก็ติดตามเอาไว้กันนะครับ สำหรับคลิปนี้ ก็ผมขอลาไปก่อน สวัสดีครับ
ผลงานการประกวดในกิจกรรมของทาง หนึ่งสี่หนึ่งสี่ plus ในงานสมัชชาคนตาบอดแห่งชาติครั้งที่ ยี่สิบหก ผลงานนี้ชอบใจก็กดแชร์ต่อได้นะคะ สำหรับเพื่อนๆที่เข้ารับฟังผ่านช่องทางสายด่วนหมายเลข หนึ่งสี่หนึ่งสี่ และแท็บทูรีจะลงทะเบียนร่วมลุ้นรางวัลโดยอัตโนมัติเมื่อรับฟังสื่อที่ส่งเข้าประกวดแล้ว และเพื่อนๆที่รับฟังผ่านช่องทาง YouTube ช่อง หนึ่งสี่หนึ่งสี่ Plus สามารถลงทะเบียนร่วมลุ้นรางวัลได้ผ่านลิงก์ในส่วนรายละเอียดใต้คลิปได้เลยค่ะ